แห่ยินดี นักร้องหนุ่มประกาศเป็นพ่อลูกสอง เมียคลอดแล้ว มีรายงานข่าวว่าไอดอลหนุ่ม นิโนมิยะ คาซุนาริ วัย สามสิบเก้า ปี สมาชิกวง อาราชิ ประกาศผ่านทางค่ายต้นสังกัดว่าเป็นคุณพ่อลูกสองเต็มตัวแล้ว หลังภรรยาเพิ่งคลอดลูกสาวคนที่สอง ในข้อความเขาเขียนว่าผมมีเรื่องที่ต้องประกาศให้ทุกคนทราบ เมื่อวันก่อนลูกสาวคนที่สองของผมได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับ ต้องขอบคุณที่ลูกเกิดมาอย่างปลอดภัย และผมรู้สึกดีใจที่ครอบครัวของเราได้เพิ่มขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น นิโนมิยะ คาซุนาริ แต่งงานกับสาวนอกวงการ อดีตผู้ประกาศข่าว เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นเดือนมีนาปีถัดไปได้ให้กำเนิดลูกสาวคนโต